สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอนในช่วงแรกของมื้อวันที่ สิบสาม เดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆ ดัง ๆ นะคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางค่ะมื้อนี้คุณแม่โคราชไปติดตามตัวเลขนะคะ ถึงอ่าทงหน้าเพิ่นเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องเด้อเป็นตัวเลขต้นสนนะคะ ซึ่งเจ้าของหน้าเพิ่นเว้าสู่ฟังนะคะอ่างวดที่แล้วเนี่ยนะคะ ตัวเลขต้นสนเพิ่นเขามาเป็นหกศูนย์ห้าแล้วก็หนึ่งหกตรงๆนะคะ ซึ่งเจ้าของหน้าเพิ่นกะมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นพร้อมอีกต่างหากเอาเรื่องเล่าวต่างๆสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณแม่โคราชได้สิอ่าสิได้มาเว้าสู่ฟังนะคะ เหตุการณ์สิเป็นยังไงตัวเลขในงวดนี้สิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีจ้าลูก
จ้าวันนี้มาเจอกันช่วงบ่ายของวันที่ สิบสาม นะคะ มาติดตามแนวทางค่ะ คุณแม่มีของใครมาฝากในคลิปนี้คะ
ของเลขต้นสนลูก
อ๋อได้ค่ะคุณแม่
จากเลขต้นสนเนี่ย มันมีที่มาน่าตลกเหมือนกัน
จ้าแม่
น่าตลกและอีกอย่างหนึ่งมันก็มันมาแบบนี้เขาก็เลยเล่าแบบนี้แหละ
จ้า
แต่ที่จริงจะไปหาใครที่อื่นอยู่ แต่ไม่ได้ไปหาเลขต้นสนนี่หรอก แต่พอดีมีคนแนะให้ให้ไปถาม
อ๋อ
ว่าเขาได้เลขหรือยังเจ้าเนี้ย
ค่ะ
แต่ทีนี้เพื่อนแม่ก็เลยเขาคนนั้นคนที่เขาพาไปเนี่ยก็ไปเพื่อนของไอ้ยายมีนี่แหละ
จ้า
เขาก็เรียกมีเฉยๆเขาก็ยังไม่แก่นะ
ค่ะ
เขาก็ยังไม่แก่หรอกชื่อมีนั่นแหละแล้วทีนี้
อ๋อ
แล้วเขาก็มีนาอยู่ แล้วก็มีต้นสนอยู่กลางนาอย่างไกลเลยไกลจากบ้านอยู่ จะมองเห็นน่ะ
จ้า
มันไม่มีต้นอะไรต้นไม้ก็ยกกระแยกก็เป็นแต่นาเงี้ยเนี่ย
อืมแสดงว่าต้นสนก็ใหญ่เหมือนกันนะแม่
ใหญ่มีสองสามต้นแต่ต้นหนึ่งต้นใหญ่กว่าเขา
อืมค่ะแม่
ว่างั้น
ค่ะ
ถ้าคนขึ้นไปต้นสนมันก็ดูดูเนาะ
มันไม่มีนั่นเลยนะ
มันก็ ทำไมทำไมถึงเขาไม่เห็น แม่ก็งง ก็เริ่มแรกมันมาจากว่าไอ้ผัวของยายมีนี่แหละ
จ้า
เป็นคนเล่นการพนันติดเงินอยู่ที่บ่อนการพนันอะไรอย่างเงี้ย
จ้า
อันนี้ทีนี้ก็เลย ไอ้นั่น ก็เลยขโมยเงินเมีย
จ้ะ
ขโมยเงินเมียไปเล่นบ่อย แล้วทีนี้วันหนึ่งไม่ได้ก็ไปขโมยเงินเมียน่ะ แต่เมียจับได้ยังไม่ทันได้เงินดอก เมียก็จับมีดไล่ฟันเด็ดทีนี้
อืม
ฟันหัวมันสักหน่อยว่างั้นไอ้นี่เป็นสิ่งที่เขามาทวงอะไรยาก
จ้ะ
เขาเค้นจะฆ่าจะแกงด้วยว่างั้น
จ้ะ
แกก็โมโหเอามีดไล่ฟันก็วิ่งลงนาเด็
จ้ะ
วิ่งลงนาไปหนูเห็นไปทางต้นสนแกก็ตามไปทีนี้ก็ไม่รู้จะไปแอบไหนขึ้นต้นสน
ค่ะ
แล้วก็เห็นเมียถือมีดไปก็กลัวก็เลยบอกว่าเจ้าพ่อเจ้าแม่ต้นสนช่วยลูกด้วยเมียมันจะฆ่าแล้วเมียมันจะฆ่าตายอย่างนั้น
ค่ะ
อย่างนี้อย่างนี้ก็พูดไปทีนี้เมียก็ไปถึงต้นสนอ๋อมันมานี่มันหายไปไหนว่างั้น
ค่ะ
หาก็ไม่เจอว่างั้นมองไปไหนก็ไม่เห็นมันว่างั้น
ค่ะ
ก็เลยเหนื่อยก็เลยกลับบ้านว่างั้นพอกลับมาบ้านไอ้ผัวเห็นเมียกลับไปแล้วก็เลยลงจากต้นสนก็กราบต้นสนแล้วก็ว่าจะกลับไปบ้านกลับไปบ้านเมียก็ใจดีแล้วก็เลยถามมึงไปแอบอยู่ไหนหาไม่เจอก็อยู่บนต้นสนนั่นแหละว่างั้น
อืม
เอ้าทำไมมันไม่เห็นล่ะวะไปตามหามันก็ไม่เห็นสงสัยเจ้าพ่อเจ้าแม่ช่วยเหลือมั้งกูบอกว่าเจ้าพ่อเจ้าแม่ว่าให้ช่วยคุ้มครองหน่อยเมียมันจะฆ่า
ค่ะ
มันก็บอกเมียก็บอกว่าไม่เห็นนะว่างั้นหาก็ไม่เห็นทีนี้ก็เลยก็แล้วกันไป
จ้ะ
ที่อยู่มาหลายวันอยู่ผัวก็ไม่อยู่จักไปไหนทีนี้มีคนมาทวงหนี้ผัวเด็ก
ค่ะ
ก็จะเอาเรื่องกับเมียก็บอกว่ามีอะไรในตัวมีเงินก็จะเอาน่ะจะแย่งเอาที่ตัวเมียนั่นน่ะเมียก็บอกมีเงินอยู่ไม่ถึงพันไม่ถึงพันก็จะเอามาบอกกันจะไม่แย่งถ้าเอาไปแล้วฉันจะเอาไหนไปซื้อกินอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยจะมาคุมแย่งเมียก็เลยวิ่งหนียายมีเขาวิ่งหนีก็ไม่รู้จะไปไหนวิ่งลงไปนา
ค่ะ
กะวิ่งลงไปนาน่ะเขาก็วิ่งตามอยู่สองสามคน
จ้ะ อืม
ยายมีก็เลยนึกได้อย่างที่ผัวว่าแต่คิดแล้วว่าวิ่งไปไหนก็คงไม่พ้นดอกเขาเพราะเขาเป็นผู้ชายเนาะ
ค่ะ
ยายมีก็เลยตัดสินใจวิ่งไปต้นสนว่างั้นที่ผัวว่าน่ะ
จ้ะ
แกก็วิ่งขึ้นไปต้นสนที่ผัวว่าต้นใหญ่กว่าหมู่น่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไปยกมือไหว้สรุปสรุปบอกว่าโอ้ยเจ้าพ่อเจ้าแม่มีจริงมีต้นสนแล้วก็ขอให้ลูกอย่าให้เขามาเห็นลูกเดี๋ยวก็จะตามมาแย่งเงินก็จะมาฆ่ามาแกล้งอะไรก็ว่าไปแหละ
จ้ะ
ทีนี้ไอ้พวกนี้ก็วิ่งไปสามคนนั่นแหละไปอยู่แถวต้นสนนั่นแหละจับต้นอยู่ยืนเท้าเท้าต้นสนอยู่คนหนึ่งแหงนมองแล้วก็ไม่เห็น
อืม ค่ะ
ไปไหนเร็วจังว่างั้นไอ้พวกที่มาทวงเงินน่ะ
จ้ะ
ไปไหนเร็วจังวะเจอที่เป่าสักบาทว่างั้น
ค่ะ
ว่านี่วิ่งหนี ทีนี้ก็เลยมันก็อยู่พักหนึ่งก็ชวนกันกลับ พอกลับไปแล้วยายนี่ก็เลยลงมา ลงยายมีก็ลงมาก็เลยมากราบต้นสนพงบพงบบอกว่า ขอบคุณอะไรอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็พูดว่าขอให้ลูกมีเงินจ่ายค่าหนี้ค่าสินเงินด้วยเถิดถ้าไม่จ่ายมันก็จะมาอาละวาดแบบนี้อีกมันจะมาฆ่ามาแกงอย่างนู้นอย่างนี้แกก็พูดไปเจ้าพ่อเจ้าแม่ช่วยลูกด้วยเถิดว่างั้น
จ้ะ ค่ะ
ก็เลยมาก็เลยกลับบ้าน
ค่ะ
ทีนี้เดินไปทางถนนไปเจอเงินใครหล่นก็ไม่รู้อะแอด
อืม
หลายพันอะแต่ว่าเอาไปใช้หนี้เขา
จ้ะ
หมดเอาไปใช้เลยเอาไปใช้หนี้เขา
ค่ะ
ไม่ถามว่าเงินใครไม่ไปตามสืบหาคนเจ้าของหรอกก็เลยเอาเงินเขาเนี่ยแหละไปใช้หนี้
จ้ะ
ก็ไปใช้หนี้เจ้ามือไอ้เรื่องการพนันไร้ผัวเสร็จหมดก็เลยไม่มีอะไร ทีนี้ก็เลยมา กราบเจ้าพ่อเจ้าแม่ว่าขอโชคขอดวง หน่อย
จ้ะ
จะได้มีเงินมีทองอะไรเงี้ย
จ้ะ
ลูกจะทำตัวดีจะ มีศีลธรรมอะไรก็ว่าไปจะทำบุญทำทาน
จ้ะ
ทีนี้ก็เลยฝันว่าตัวเองน่ะไป แต่ก็ไม่ได้ฝันทันทีหรอกนะแอด
จ้ะ
พอใกล้เลขหวยจะออกอ่ะก็ฝันฝันว่าไปต้น ไปต้นสนนี่แหละ
จ้ะ
ไปต้นสนแล้วก็เห็นไอ้นั่น เห็นเลขตัวแดงจึ้งครึ่งว่างั้น
อืม
นี่เลขตัวแดงจึ้งครึ่งหกศูนย์ห้าแล้วก็หนึ่งหกว่างั้น
ค่ะ
ต่อกันตัวอย่างแดง ก็เลยเอามาซื้อหวย ถูกทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัวเลยเอส
โอ้
คนอื่นรู้ก็ไปขอไปอะไรมั่งก็ถูก ถูกมั่งไม่ถูกมั่งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
จ้ะ
แต่มันเพิ่งเพิ่งเป็นเนี่ยมันไม่ใช่นานแล้ว
เพิ่งหกศูนย์ห้านี่เนาะแม่เนาะ
แต่คน ก็ไปขอใช่เพิ่งออกไปนี่แหละแกเพิ่งได้นี่แหละ
อ๋อหกศูนย์ห้า
แล้วต้นสนแล้วก็อยู่ที่นาแกไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับใครไม่ได้มีใครไปไหว้ไปอะไรแล้วก็ไม่มีผ้ามีอะไร ใครเอาของไปไหว้หรอก
อืม จ้ะ
นั่นแหละแล้วทีนี้งวดนี้แกก็เลยไปขออีก
จ้ะ
เมื่อวันพระนี่แหละ
ค่ะ
แกก็ไม่ได้เลี้ยงอะไรนะขอเฉยๆไม่ได้เลี้ยงไม่ได้เอาผ้าไปผูกไม่ได้ไปถวายนู่นถวายนี่หรอกไปขอเฉยๆบนบานศาลกล่าวขอเฉยๆแต่ไม่รู้ว่าเจ้าพ่อหรือเจ้าแม่ก็ไม่รู้เนี่ย
ค่ะ จ้ะ
แล้วทีนี้ ก็ว่าฝันไปเห็นเลขอีกก็ฝันว่าไปอีก
จ้ะ
ไปก็ไปเห็นเลขตัวแดงจริงครึ่งเหมือนเดิมว่างั้น
เออค่ะค่ะแม่
ตัวแดงเหมือนเดิมเลขเหมือนเดิมเลย ทีนี้ก็ไปเห็นหกหนึ่งแปด
หกหนึ่งแปด
แล้วก็สี่สองเออแล้วก็สี่สอง
โอ้ ค่ะ
นี่แหละ แล้วก็สี่สองเหมือนก่อนเหมือนงวด
หกหนึ่งแปดกับสี่สอง
ใช่งวดก่อนน่ะเห็นหกศูนย์ห้างวดแล้วก็เห็นเห็นหนึ่งหกอยู่เรียงกันน่ะนะ
จ้ะ อืม จ้ะ
แล้วงวดนี้เห็นหกหนึ่งแปดกับสี่สองว่างั้น
โอ้ค่ะแม่
แต่เขาก็บอกคนเหมือนงวดก่อนบอกคนก็ไม่เชื่อดิก็ไม่มีใครเชื่อ
จ้ะ
แต่แกก็เล่าให้ฟังว่าเรื่องผัวแกนั่นแหละก่อนที่ที่จะไปขอน่ะแล้วได้เงินก็เก็บเงินได้เอาไปใช้หนี้เขา
จ้ะ
แต่ก็ไม่ได้ไปไหว้ไปอะไรหรอกมีแต่ไปยกมือไหว้ขอบคุณเฉยๆไม่ได้เอาอะไรไปเลี้ยงอะไรหรอกเพราะไม่ได้ฝันว่าท่านบอกให้เอานู่นเอานี่ไปเลี้ยงไม่ได้ฝันอย่างนั้น
อืม จ้ะแม่
พ่อไม่รู้ว่าเจ้าพ่อหรือเจ้าแม่เลยเห็นว่างั้นนะ
จ้ะโอ้ก็ไปยกมือไหว้เฉยๆไหว้ขอ
แต่ว่าก็ ใช่ไหว้ขอเฉย
อืม
ๆว่างั้นนะ
ค่ะ
แต่ท่านก็ให้มาแล้วงวดหนึ่งแต่งวดนี้ไม่รู้จะยังไงนะ
จ้ะแม่
เออเขาเล่าคนฟังคนก็ไปยกมือไหว้ขออยู่เหมือนกันแต่จะได้เลขเหมือนกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
อืมค่ะ
แต่อันนี้มันนาของเขาเองนาของแกเอง
จ้ะแม่
แต่แกก็ทำเสร็จแล้วนะดำนาเสร็จแล้วมันก็ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก
ค่ะ
ไม่ไม่กี่ไร่หรอกมันติดต่อกับเจ้าอื่นด้วยอย่างเงี้ย
จ้ะ
นั่นแหละแต่ผัวแกไอ้ติดการพนันว่างั้นติดการพนันขายสารพัดจะขายนาขายที่ให้เขามันก็มี
อืม
อืมทีนี้ไอ้เจ้าหนี้นี่เขาจะเอาแต่เงินอย่างเดียวเขาจะฆ่าจะแกงแล้วก็ถ้ามีเงินในในในตัวเขาจะค้นเอาหมดเนี่ยนะ
อ๋อค่ะ
หรือบ้านเบิร์นเขาจะขึ้นไปค้นเอาหมดเลยเหมือนกับพวกนี้มันไม่กลัวใครอะเนาะ
ใช่แม่
มันเป็นอิทธิพลนั่นแหละอย่างว่าเนี่ย
ค่ะ
อืมเขาแต่แต่เขาก็บอกว่ามันสงสัยบนเกี่ยวกับอะไรไม่ต้องพูดของเขาหรอกเนาะ
อ่าจ้ะจ้ะแม่
อืมต้องพูดของเขาหรอก
<laughs> จ้ะแม่
พวกมีสีแหละ
จ้ะ
อืมอืม
หก หกหนึ่งแปดกับสี่สองนะแม่เนาะ
ใช่หกหนึ่งแปดกับสี่สอง
จ้ะจ้ะแม่ ได้ได้ค่ะแม่เดี๋ยวเอามาฝากเอฟซี
ก็ลองดู
วันนี้จ้ะ
เออก็ลองดูเพราะว่ามันเป็นแบบนี้แหละเรื่องที่เขาเล่ามา
จ้ะ
แม่ก็เล่าไป
ค่ะแม่
แม่ก็จดไว้เขาพูดยังไงก็เลยเล่าไป
ค่ะแม่จ้ะ
แม่ก็เลยพูดเล่นกับเพื่อนแม่ว่าท่านเล่ามา
<laughs>
ท่านเล่ามาเราก็เล่าไปแบบนี้
จ้ะแม่
อืมไม่รู้จะยังไงงวดนี้ท่านจะให้หรือเปล่าไม่รู้
ลองดูนะแม่เนาะ
อืมแต่ก็ไปของวดก่อนก็ได้ไปแล้วงวดนี้ไปขออีกแต่ว่าไม่ได้เอาอะไรไปถวายหรอกเพียงแต่ไปยกมือขอบพระคุณแล้วก็
จ้ะ
ขอโชคขอลาภแค่นั้นเอง
อืมจ้ะแม่
อืมจ้ะ
จ้ะจ้ะ
ทีนี้ก็มองเห็นต้นสนไกลๆชวนไปดูก็ได้วะ โอ้ไม่เอาหรอกไม่ไปดอก
มันร้อนเลย
เออนางงามนี่ก็อยากไปขอด้วยตัวเอง
ค่ะ
โอ้มึงไม่ใช่เจ้าของนาเขาจะให้ไหมน่ะมึงไม่ได้ลำบาก
ค่ะ
แม่ว่า <laughs> ท่านก็คงจะช่วยแต่เฉพาะคนลำบากยากเข็ญละมั้ง
<laughs> อืมจ้ะ
คนที่ใกล้จะเป็นจะตายอย่างเงี้ย แม่ก็เลยว่าอย่างนี้ไม่ไปดอกไปรถมันงั้นจะกลับแล้ว
ค่ะ ใช่มันก็ร้อนด้วยกลางวันแดด
เอองั้นกลับก็กลับมันร้อนแดดเปรี้ยงๆเลยกลางวันน่ะ
แดดเปรี้ยงๆเลยกลางวันเนี่ยไม่ไม่ไหว จ้ะแม่
นั่นแหละแม่กลับเลย
จ้ะ
มันก็มีแค่นี้แหละก็กลับมาถึงบ้านไม่นานแล้วเอ็กก็โทรมา
ค่ะได้ค่ะแม่โอ้ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยค่ะ
จ้าจ้า
จ้ะจ้ะขอบคุณมากๆขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วร่ำรวยๆค่ะคุณแม่คะเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยทั้งสองท่านนะคะ
จ้าจ้าโชคดีลูก
จ้ะจ้ะคุณแม่ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีนะคะ
จ้าสวัสดีจ้า
จ้ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะแนวทางตัวเลขเลขต้นสนนะคะ อ่างวดที่ผ่านมาเนี่ยเขาทั้งบนทั้งล่าง หกศูนย์ห้ากับหนึ่งหกนะคะเป็น งวดแรกนะพี่น้องเด้องวดนี้เพิ่นก็ได้มาแล้วนะคะเป็นงวดที่สองนะคะหกหนึ่งแปดกับสี่สองอันนี้เจ้าของ เจ้าของหน้าเลยนะคะที่เพิ่นได้มานะคะหกหนึ่งแปดกับสี่สองค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเอาอย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะเด้อตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์รู้ทุกทุกตัวค่ะนำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องมาเท่าสุขุสุขนเป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังของพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะวันนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนโชคโชคมันมาลำลำรวยๆเฮงๆปังๆนะคะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีเป็นน้ำกันสุขุสุขคนนะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะจากคุณแม่โคราชค่ะขอขอบบุญขอบคุณเพื่อนของคุณแม่โคราชพร้อมนะคะที่ได้นำตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้ค่ะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางช่องค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะแอดก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องมาเท่าสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะได้สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ